สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐีของช่อง Lucky Toy เกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว หนูยิ้มนะครับในเวอร์ชันซัมเมอร์นะ แล้วก็เซ็ตก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับหมวกไทเทเนียมโจมตีแล้วก็โดรนก๊อปปี้ระเบิดแล้วก็บอทภาษีไม่ขายนะครับแล้วก็โดรนสร้างโล่เป็นเซตกันตายนะเพราะว่าผม ไม่ค่อยมีจี้วิกเลยเว้ย นะครับ จี้วิกอ่ะมันค่อนข้างมีน้อยมากๆนะครับขอจัดประมาณนี้ก่อนนะในด่านโลก เดี๋ยวถ้าเป็นในด่านของเซิร์ฟสเก็ตผมจะเปลี่ยนใส่เป็นหลุมดำ dimension แล้วกันนะครับเวอร์ชัน dark โอเค เดี๋ยวขอลองเซตนี้ใน แผนที่โลกแล้วกันนะครับว่าตัวแจกเนี่ยมันจะโดดเด่น ขนาดไหนนะครับแล้วกันนะครับ เป็นเซตกันตายด้วยแล้วก็กัน เวลาเขาวางหลุมดำอ่ะมันก็มีโอกาสสลับนะครับ เราจะได้วิ่งง่ายขึ้นด้วยเดี๋ยวจะลองดู คือเราไม่จำเป็นต้องมีโล่เยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าแบบเราก็มีสองขั้นอยู่แล้วในหมวกนะ ป้องกันสองขั้นในหมวกนะครับ อ่ะขอกันลายตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ได้ย้ายในแถวไหมเนี่ย โบ๊ะเข้ามานั่นแหละนั่นแหละ แกในแถวเหรอขอตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ ขอเก็บเกาะก่อน แน่มีอันนี้ด้วยทอยคูณ2เว้ย <laughs> มีทอยคูณ2ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาไป นี่เรามีออฟป้องกันนะครับ45สวยสวยสวยมากๆเลยแหละ <laughs> คือกว่าจะรีได้45มันยากมากๆเลยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นออฟแบบกระหลงโป้งมากเลยครับ <laughs> เป็นออฟกระหลงโป้ง โอเค รัวๆไปรัวๆไป ถอยรัวๆไปเลยเพื่อน โอเคได้ย้ายในแถวจบครับเรียบร้อย นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง วิกมันจบไวเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่รอบที่2แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกับโอ้โห ลิงใช่ไหมนี่ไงลิงเดี๋ยวนะ <laughs> ที่ตุกปลุกนะครับ โอเคไม่เป็นไร <laughs> ถือว่ามาวิกแล้วกันนะไม่ได้มาล้มเขา มาวิกนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจอตัวไหนก็นั่นแหละรีวิววิกเฉยๆว่ามันออกดีหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องการจะเจอคนเก่งเยอะๆหรอกไม่ต้องการจะเจอตัวโหดด้วยนะครับ ดูซิว่าเส้นนี้มันจะเข้ากับน้องหรือเปล่า ว่าผมมีจี้น้อยมากๆเลยที่เกี่ยวกับสายวิกอยากจะบอกนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากจะจัดให้มันดีกว่านี้นะ <laughs> บางคนบอกเฮ้ยทำไมแบบจัดแบบนี้วะอะไรเงี้ย มันขัดใจเขาอ่ะ ผมเข้าใจไง ผมเองก็ขัดใจนะจัดแบบนี้ คือมันไม่มีจริงๆเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากจะจัดให้มันดีกว่านี้ 3ได้ไหมเนี่ย ไม่ตั้งป้ายเลยอ่ะ โอ้โห 3ก็ไม่ได้ โอ้โห ตั้งป้ายแล้วก็ไม่เคลื่อนย้ายด้วยนะ เนี่ยครับ มันก็จะ ดวงซวยหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ตั้งป้ายอะไรเงี้ย เฮ้ย เราจะโดนซื้อไหมเนี่ย นั่นไงโดนซื้อด้วยอีก โอ้โห ซวยจัด ป้ายไม่ขายเราไม่ออกอะ ป้องกันเราออกไหมเนี่ย ถึงไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ถึงใช่ไหม โอเค โอเค ไม่ถึง ไม่ถึงก็รอดไปแล้วกัน เอาก็โดนตัดเต่านี่หว่าเพื่อน <laughs> ตัดเมืองเราจะโดนตัดเต่านะเพื่อนอ่ะ โอ้โดนซื้อรัวๆเลยวะ เอ้ย โดนซื้อรัวๆเลยเพื่อน อะไรวะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้ายไม่ขายอะไรวะเนี่ย ป้ายบอกขายชัดๆ โอ้ให้ตายเหอะ มันเป็นป้ายบอกขายนะทุกคน อย่าหาใส่นะ <laughs> แบบธรรมดานะ แบบธรรมดานะครับอันนี้ เป็นแบบธรรมดาที่มี limited
เลือกเมืองได้
ก็ไม่รู้ว่า ไป อะไรกับคำว่า limited นักหนาไม่รู้มันไม่ได้ช่วยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวผมนะ <laughs> ผมหมายถึงตัวผมนะ ไม่ได้ว่าคนอื่นนะ ใจเย็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดกันนะ โอ้โห ไม่สร้างป้ายเลยว่ะเพื่อน งานงอกแล้ว ก็โดนตัดเต่าอยู่นะ เนี่ยครับ ถ้ามันไม่สร้างป้ายก็มหานรกดีๆนี่เอง <laughs> ถ้าเราเจอสายล้มแบบโหดๆนี่เราไม่รอดนานแล้วนะครับ ไม่ได้ยืนอยู่แบบนี้หรอก เนี่ยดูดิ พอมันไม่ออกมันก็ไม่ออกเลยอะ แล้วก็ทอยไม่แม่นอีก โอ้มหานรกจัดๆอะ เนี่ยดูดิ แจกตัวแบบนี้ <laughs> แล้วมันไม่ได้แบบบวกสัก 65 เปอร์ก็จะไม่ว่าอะไรนะ <laughs> 60 เปอร์ก็ใช่จะออกดีนะครับ
ตาฉันแล้ว
11 ได้ไหม โอเค ได้ 11 ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
สวย ไปไหนละเพื่อนจะไปไหน เนี่ยโดนดักลายหมดแล้วเว้ย คือถ้าเรารีบวิ่งตอนนั้นแรกๆไม่ได้อะเราก็ซวยเลยครับ สงสัยก็คงได้ไล่เตะเขา ได้ไล่เตะเขาแน่ๆดูแล้วนะครับ คงจะไม่ได้วิกแล้วแหละ เออคงจะไม่ได้วิกจริงๆนั่นแหละ ซื้ออีกไหมเนี่ย ซื้ออีกไหมเพื่อน เออ นั่นไงซื้อไปแล้วน่ะโอ้โห นี่มันป้ายบอกขายชัดๆเว้ย เฮ้ย โอ้โหเขาซื้อหน้าตาเฉยมากเลยว่ะ
ตาฉันแล้ว
เกินไปเพื่อนเกินไป เกินไปนะเพื่อน ก้าวไป ไม่ต้องติดแล้วแหละ โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ย้ายในแถวก็ไม่ย้ายอ่ะ โอเคผมไล่เตะแล้วไม่เอาแล้ว ไม่รอวิกเลย
12
<laughs> บ้าบอจริงเชียวโอ้โห มันเกินไปเว้ย
แพ้แล้ว
เกินไปเกินไปแล้วก็ป้ายก็ไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เพิ่มนะ น่าจะตาต่อไปครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์เตะเข้าไปก่อนนะ ไม่ไหวแล้วโอ้โหไม่เตะด้วย
12 ตาฉันแล้ว
ไม่เตะว่ะเพื่อน
9
ไม่เตะเราก็งานงอกเลยดิ เออ ไม่เตะเรางานงอกนะเพื่อน
10
โอเคเขาทอย10นะครับ
เลือกเมืองได้เลย ตาฉันแล้ว
ไป12เลยเพื่อน เออ
12
12ไปเลย
ตาฉันแล้ว
เออสร้างราวหน่อยโอเคสวย2ไป
2ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห มันจะติดอันนี้ดิ <laughs> จะติดคุกกันดิ11ได้ไหมไป12นั่นน่ะโอ้โห
12
12เฉย สวยแล้ว
11
เฮ้ยป้ายไม่ขายไม่แสดงผลเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห
ตาฉันแล้ว
เกินไปว่ะ
8
เออ
เลือกเมืองได้เลย
ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มแพงๆไว้ <laughs> เออ
ตาฉันแล้ว
10ได้ไหมเนี่ยโอ้ได้9อ่ะ โดดในแถวหรือเปล่า โอ้ไม่โดดดีว่ะ เนี่ยดูดิตัวแจกมันเป็นแบบนี้อ่ะทุกคนสภาพ <laughs> เอาอะไรไปชนะเขาได้วะเนี่ยแบบนี้ ดูได้เลยนะครับ โอ้โห มันให้มาแบบ
12ตาฉันแล้ว
ไล่เตะไป เดี๋ยวจะจบวิกแล้วจะเตะไม่ออกอีก <laughs> จบตรงนี้ได้นะจริงๆอ่ะผมจะลองดูเฉยๆนะว่าแบบจบวิกมันยากไง
12
ลายมันแลกไม่ได้ก็ไม่ออกก็ไม่สวยแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาจบวิกตรงนี้แล้วกันนะครับ
10
ทำลายเต๋าไป
เย้
เขาจะซื้อตรงนี้ได้อีกไหมเนี่ย
6เจ๋ง
นี่ดูสิป้ายไม่ขายเราจะออกบ้างไหมโอ้ไม่ออกเลยว่ะดูดิ โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเมืองเราผุด
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ดูดิตานี้แบบโอ้โหเกินไปว่ะ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี 4
โอ้โห
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
<laughs> เจอกับตัวแบบนี้เนี่ยผมจะจบยากอีกไหมเนี่ยดูแล้วอ่ะจริงๆ <laughs> คือจบยากอีกไหมเนี่ย กังวลใจนะ เพราะว่าแบบผมเจอลิงก์เนอร์ทีไรอ่ะทุกคนแบบมักจะจบยากนะครับเหมือนเกมมันแกล้งหรือยังไงไม่รู้อ่ะ น่าจะจบง่ายอยู่แหละมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าเพิ่งแบบไปไว้ใจอะไรมันทั้งนั้นนะครับ
มาร์ค
<laughs> มันอาจจะให้เราตายใจก็ได้
2
เซตนี้น่าจะเหมาะสุดแล้วแหละ ทุกคนคิดว่าเซตไหนเหมาะสุดก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า เซตไหนเหมาะกับน้องหนูยิ้มเวอร์ชัน EVO บ้างนะ อ่ะเบิ้ลไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีหลุมดำ Dimension อย่าไปกลัว
6
โอเคแล้วก็มีป้ายดักเขาแบบ มั่วไปหมดสเปะสปะ <laughs> โอเคสวยเว้ย เอ๊ะ แต่ก็ยังไว้ใจเซตนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า เราต้องลองดูหลายๆตานะครับอย่างน้อยก็คือสองตาขึ้นนะครับ สองตาติดๆอ่ะ ว่าดูนะว่าจะไว้ใจเซตนี้ได้หรือเปล่า
แลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอเค สับตีนแตกเลยตอนนี้บอกเลย <laughs> สับตีนแตกมากๆนะครับ โอเค จบแล้วล่ะมั้ง
ช่องพิเศษแสดงผล ใช้การป้องกัน
โอเค เรียบร้อยครับ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ตานี้มันอาจจะอวยก็ได้ เดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไป ลองรอบต่อไปกันเลย เดี๋ยวตัดไปอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ขอลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
โอ้โห <laughs> ทำไมเรามาเจอกับเอโรนี่ได้เนี่ย โอ้3วัน โอ้โห เอโรนี่3วันด้วย
4 ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
กันลายไหนดีเนี่ย ลายแรกก่อนแล้วกันนะครับ
โย
เอ หรือว่าตรงนี้ดี ตรงนี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค แล้วก็ หลุมดำไว้ตรงนี้ โอ้โห เสียดายว่ะ มันไม่ กลับหัวมุมอ่ะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
ไม่กลับหัวมุมใช่ไหม โอ้โห ไม่หือไม่อือไม่ตั้งป้ายอะไรเลย
12
โอ้โห โหดร้ายเกินไปว่ะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อย่างน้อยๆเขาก็ทำอะไรยากนิดนึงแหละ <laughs> นิดนึงก็ยังดีนะ
2
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ โอเค
2
โอ้โห จะจบวิกนะนั่นน่ะ นั่นไงเรียบร้อยไหมล่ะเพื่อน โดนตัดเต๋านะเฮ้ย โดนตัดเต๋านะเพื่อน โอ้โห ไม่โดนนะ ตานี้มันจะอวยไหมเนี่ย
2สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บ ออกมาตรงนี้นะครับ
โอ้เย่
โอเค เคลื่อนย้ายเหรอ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เคลื่อน <laughs> ไม่ขอเคลื่อน
โย
โอเค แล้วก็ตัดเมืองเข้าไปก่อนหนึ่งเมืองครับ
มาร์ค
เพื่อความอุ่นใจสบายใจ
ตาฉันแล้ว
6ได้ไหม โอ้ได้8ไม่เป็นไรนะครับ ก็กลับมาสร้างหลุมดำต่อ กันไว้เลยเพื่อน ไม่ไปละ <laughs> แล้วก็ไม่โดนเขาเตะด้วยโอเค เอาดิ กันไว้แล้ว เอาดิเพื่อน โอ้เขาจะเล่นลายนี้ว่ะเขาจะเล่นลายบนว่ะ พี่เขาเล่นลายบนว่ะ
5
เอาแล้วเอาแล้ว แต่เขาต้องสร้างวงเวทวงแหวนก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นนะยากนะครับ เดี๋ยวเรา
ตกลง
ต้องไปตัดเมืองเขาก่อนนะ ตัดเมืองเขาก่อน
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โอเค สร้างไปเลยไม่เป็นไรหรอก 7ไป
7
เรียบร้อยครับ มันก็ไม่ได้ยาก
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โอเค มันอยู่ที่จังหวะมากกว่า เขาวางจังหวะผิดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเจอคนเล่นเป็นผมก็น่าจะไม่รอดอ่ะ ซึ่งดังนั้นตัวแจก มันก็คือตัวแจกครับ ยังไงมันก็คือตัวแจกวันยังค่ำครับ โอเค <laughs> ถ้ามันไม่ออกมันไม่อวยก็จบเหมือนกันครับ เปอร์เซ็นต์มันก็ กลางๆแล้วกันไม่ถือว่า น้อยเกินแล้วก็ไม่มากเกินนะครับ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลองในด่านเมิร์ดแลนด์ดูนะครับ เมิร์ดแลนด์ทำอะไรเขาได้บ้าง โอเค โอ้โห
มาดูกัน
เลยเจอกับตำนานไกอาด้วยเว้ย แต่ว่าเขาไม่ใส่ costume นะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอตำนานไกอาเลยโอ้โห
ต้อนรับสู่
ร่างนี้ก็สวยนะเนี่ย
สร้างเมือง
ร่างไม่ใส่ costume ก็สวยนะครับ สวย แบบเปล่งประกายเลยดูดิ โอ้โห กุหลาบอะ
12
เฮ้ย สวยอีกแบบนึงว่ะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห จะเอาชนะยังไงก่อน <laughs> จะเอาชนะยังไงก่อนเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เห็นแววแล้ว เห็นแววแล้ว ตอนนี้เห็นแววแล้ว
10
<laughs> เห็นแววแล้ว โอเค
ขึ้นรถไฟ
เอาลายนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เมิดไปเลย
สามารถเลือกอาคารที่จะเมิดได้
นั่นแหละ สวย
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ต้องเมิดไปก่อน
2ตาฉันแล้ว
เป็นลายนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไม่เป็นไรได้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ สวยอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยอยู่นะสวยอยู่นะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปึ๊บ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
ปึ๊บ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสามขั้น
เออ นั่นแหละ
double 10
เขามีอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปว่ะ เบิ้ลสี่ได้ไหมเพื่อนโอ้โหไม่เบิ้ลว่ะ พี่ไม่เบิ้ลให้เลยอ่ะ <laughs> พี่ไม่เบิ้ลได้เลยอ่ะพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
เออนั่นไงโดนแล้ว <laughs> โดนตัดเต่าแล้ว
เมือง
เออถึงซื้อเมืองเล็กเราก็โดนตัดเต่านะครับ
ฉันแล้ว
โอเคเดี๋ยวผม ไปตรงนี้ก่อนดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ แล้วก็นี่ มาตรงนี้เลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แล้วก็นี่ มาตรงนี้อีก
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เอาดิเพื่อน โดนต้องไปข้างหน้าโดน
6
โอ้โหไปถอยหลังโอ้โหเขาถอยหลังได้วะเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มีความสามารถเขาอัพ buff นี่หว่าลืมดูอะ <laughs> โอ้ตายแล้ว เขาอัพ buff ว่ะเพื่อนงานงอกเลยทุกคน
ใช้การป้องกันไหม
ลื มโทษที ลืมดู
ไม่นะ
โทษทีคนดูผมลืมดูโอ้โห ว่าเขาอัพ buff เว้ย ลืมซะงั้นน่ะโอ้โหตายเลย
ตาฉันแล้ว
งานเรางอกเลยนะเนี่ย
Double 2ใช้การป้องกันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่นะ
เรามันผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรเพื่อนเอ้ย
6
นี่ไปเลย
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
โอเค นี่เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน มันผิดพลาดกันได้อะเป็นไงล่ะเพื่อน <laughs> โดนตัดเต๋าอีกรอบแล้วเดี๋ยว
ฉันแล้ว
ลงให้ดีเถอะ เบิ้ล8ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่เบิ้ลว่ะ กลับเมืองหน่อยเพื่อนกลับเมืองหน่อยโอ้โหไม่กลับด้วย เอามันไม่ลงราวเหรอเมื่อกี้นึกว่าเป็นราวนะเนี่ยโอ้โห นั่นไง เขามาตามหลังติดๆมาแล้ว <laughs> โอเคเบอร์สองไปสร้างราวแล้วก็ ต้องมาแล้วนะโอ้โหไม่มาว่ะเบอร์สองไปลูกโอ้โหไม่เบิ้ลด้วยโอ้โห งานเราจะงอกนะเฮ้ย นั่นแหละจบ <laughs> รีบจบก่อนไม่
สร้างแลนด์มาร์ค
คูณ3ก็ช่างมัน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคมาอีกรอบอีกรอบครับอีกรอบ เกือบไปแล้วเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ
เย้
มินาว่าชุดว่ายน้ำนะครับ
เลย
โหมีบัฟอยู่เหรอไม่มีแล้วดิ
เมืองใหญ่
<laughs> หลอนแล้ว ใช่ไหม โอเค มันจะมีบัฟอะไรอีกล่ะมันผ่านมาหลายอีเวนต์แล้วเว้ย
12ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขอตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ โอเค
สามารถเลือกอาคารที่จะเปิดได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
โอ้โหหลุมดำไม่ติด <laughs> คือจะซวยขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
2 สามารถเลือกอาคารที่จะเปิด
เอ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ติดอีก
ขยาย3ขั้นสำเร็จ
ถ้าไม่ติดนี่ซวยจัดเลยนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
โอเค
2
ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเพื่อน <laughs> โอ้โห หมวกทะลุอีกแล้วโอ้โห หมวกทะลุอ่ะเพื่อน งานเรางอกเลยเนี่ย
ไม่นะ
คือหมวกทะลุอ่ะโอ้โห ทะลุหลายรอบแล้วนะครับหมวกเนี้ย85นะเพื่อน ชอบทำให้ขายขี้หน้าจังวะ <laughs> ตั้ง85โอ้โห นั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละดีดีดี
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ดีแล้วดีแล้วแบบนี้แหละ ทาสีซะเลย เยี่ยมสวยงาม
ตาฉันแล้ว
12ได้ไหมเนี่ยโอ้ได้10ว่ะ ได้ 10ได้ 10มัน2ได้ไหม
ฉันแล้ว
<coughs> โอ้โห
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
งานเราจะงอกนะเพื่อน นั่นไงว่าแล้วโอ้โห
6
งานเรางอกนะ
ตาฉันแล้ว
<laughs>
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล4ได้ไหม โอ้โหไม่เบิ้ลเลยว่ะ โอ้โหไม่ย้ายในแถวด้วย งานเรางอกแล้ว อย่าเพิ่งโดดนะเพื่อน <laughs> นั่นไงโดดแล้วโอ้โห ไม่น่าทักเลยว่ะ ทักแล้วงานงอก ทักแล้วเรางานงอก
เย้
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน หมวกเราจะหลุดอีกไหมเนี่ย
ถูกยึดไปแล้ว
หมวกป้องกัน ป้องกันนะเว้ย นั่นไงโอ้โหไม่ป้องกันว่ะ โอเคครับจบแบบหมวกไม่ป้องกัน
ชนะแล้วเชียว
<laughs> หลุดแบบยับเลยครับ85 เปอร์โอ้โห ไม่ต้องแบบพากอะไรมากมายเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย